ให้มันหลุด <laughs> โอ้ ปลาขาวใหญ่
ขาวนี่ ขาวนี่ ขาวนี่
เหรอ
เออ เมื่อวานไปงานพระบาท
คือว่าสิลงไปใต้อะ มา เมื่อวานมาฮอดบ่อนนี้น่ะ มาฮอดบ่อนนี้บ่ไปพุ้น มาค่ำ เมื่อวานเนี่ย เด้อ ปลามันมาฮอดบ่อนหั้น ปลาออกจากสระเขา นั่นละ มันบ่ขึ้นมา เหรอ
เออ เมื่อวานนี้ไปงานพระบาท จังว่าเมื่อก่อนนี่เขาได้ปลานิลโตเป็นโล เมื่อวานนี้เขาดึงบ่ขึ้นก็มี ยังว่าปลานิลโตเป็นโลนะ ไปรุ่นทางใต้ มันเป็นปลารุ่นตัวทางเหนือ ทางเหนือนี่ได้ปลาบ่ฮอด 10 โต ยังจะทราบมายังว่า เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เขาเจ้าได้กัน
เหรอ น้ำไหม้เดี๋ยวละ บ่
เออ น้ำลงไหม้แล้ว ก็นี่ก็เงียบตะลอยคือทุกปี เพราะว่าน้ำมาน้ำน้อยน้ำหลาย
ปลามันท่อนไปอยู่ทางนั้นเบิดเหรอ
ปล่อยท่อล่วงเดี๋ยวมันลงไปบ้า
นั่นน่ะ
ปีมันปิดท่อเลี้ยงมันเดี๋ยว
เออ
แล้วปลาวังนี่น่ะหลายทุกปีน่ะ ปีนี้มันปล่อยท่อล่วงตั้งแต่แรก
เอายายตอดก่อนนะยาย คันหิมนะ
ทุกปีก็วังนี่นะ นัมเบอร์วันนะ
บ่
แต่ปีนี้ ปีกายนี่ ปีนี้มัน เขาก็ลอกคลอง ลอกอันนี้ ตั้งแต่ลอกคลองมานี่ปลามันยังบ่ขังวังนี่นะ
มันก็น่าสิมีปลาหลายนะล่ะ
มันมีอยู่ มันบ่กินนะ มันไหลนะ
มันมีแนวกินแล้วก็ ผักบุ้ง
<laughs>
เอาบ่ เอาบ่
<laughs>
ไป
ป่าบ่ได้ฮอด10ตัวหรอก
ไม่ค่อยเหนียว
ไม่ได้ซื้อป่ากลับบ้านอยู่ยันเจ๊แต่จมมา เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะก็คือมา
เอาปั่นน้ำก้อนไปยัง ติกไปไอ้หมูมง ลงมาติกเบ็ดบ่ได้ ซื้อปลาขึ้นไปกิน <laughs>
แล้ว
ปลานิลนะ
เดี๋ยวก็อันนี้ เดี๋ยวไปจอดวัด
ตก
มันไหลง่ายมันจะโค้ง บ้านบอกโค้งไง
มาคุณกันก็
ดึงจูดลงไปไหมน้อยใหญ่
มันนั่นนะมันนั่นนะพูดไปอ่ะ
เออ
โอ้มันนั่นน่ะมันแท้พูดเอาฟังเจ็บตรงนี้ตรงนี้ลากไปแล้ว
เออ
ได้ถึงแล้ววะ ต้องหาแค่กันได้มันขึ้นจะมีนะ
บ่
เออวันจะพา ของที่ดีได้ที่50 บาทนะ แร่ดิ ใช้บ้วนไม่ใช่ว่าได้บ้วน ใส่
ไปเบิ่งป่าดิยายมือเนี่ย อะไรปันเดหันมาจักหน่อยเนี่ย โอ้ปลาหลดตัวใหญ่ดีจังอ่ะ
สองโตมันไป
สาม
สามตัวนั้นมันใหญ่ ใหญ่
โอ้สามโบซี่ดีนะ
สามเด้อค่ะสาม
<laughs>
มันจะมันเอามาอย่างแบบว่าโอ้ย
โอ้ปลาหลดตัวใหญ่ดีเนาะ
เออปุ่นตรงนี้นี่เนี่ย
โอ้สิบ่ได้มาล่าฮีติเนี่ยปลาหลดอ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้ สามตัวก็ เป็น แม่ มันเป็นยังมาจะได้เป็นเฮ้ยเขาจะห้อยบ่ได้มันมาเปิดปืน
อืม ครับ
มันดีไปเถอะก็สูงสูง อะไรวะ ไป นอนกันลูก กูนี่ บนกูนี่ บนกูนี่ นี่ เก่ง เก่ง มันอยู่ไกลเลย เนี่ยกินกูเลยจะไปกูด้วย กูบอกว่าดิบอกแก้วดิ ตั้งแต่มันเช้านะ แต่หลุด กูเห็นคอยแบบยาแบบกันยังไง ย้ายถอยจะแบบกันยังมันด้วย จะได้กูจะได้กระท้อนถูกว่าแล้ว จอดไปจอดไปเจ้า
เหม็นปลาบ่ยาย เหม็นปลาบ่ล่ะ
ยังวะไปโอ้ยเนี่ย มันก็เป็นผูกกันเลย ผูกมันก็ปุ้ยเนี่ยบ้านนะมัน ยำ ตามก็ ว่าจังไดว่าจังไดที่เงียบแท้ หายใจหันหายใจหันอะไร